ที่บ้านคุณยายมีห่านอยู่ห้าตัวค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ กฎร่วมกันของสมาชิกบ้านคือ ห้ามฆ่า ห้ามขาย ห้ามฟักไข่เด็ดขาด ห่านเพียงห้าตัวก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าพวกเราเป็นทาสห่าน แต่ทำอย่างไรได้ เพราะพวกเรารักเขาเสียแล้ว อีกตัวหนึ่งหายไปไหนละจ๊ะ แอบไปไข่ไว้ที่ไหนอีกหรือเปล่า ถ้าไปแอบไข่และมีลูกออกมาอีกหลายตัว คงจะเพิ่มหน้าที่ของคนในครอบครัวเรา เอาแค่นี้แหละพอแล้ว เขาน่ารักดีนะคะ พอเลี้ยงเขาแล้วก็โอเคค่ะ แต่ก็คงจะเลี้ยงได้แค่นี้ มากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว เดินออกไปแล้วค่ะ สี่ตัวหายไปหนึ่งตัวค่ะ ครั้งแรกเราก็มีห่านเพียงสองตัวนะคะ เพิ่มจำนวนขึ้นมาได้อย่างไรไม่รู้ ตอนนี้ทั้งสี่ตัวก็เป็นเจ้านายพวกเราค่ะ